สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆจ๋า พบกันอีกแล้วนะคะ กับไอเดียต่อผมสวยๆกับพี่ก้อยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เรามาเสริมหนากันค่ะ ให้ปังๆไปเลยจ้า น้องสาวของเราวันนี้นะคะ บอกว่าอยากได้ทั้งสีผม อยากได้ทั้งความหนาของผมค่ะ ลูกค้านะคะ ก็เลยเลือกนะคะ เป็นสีบรอนซ์และก็สีดำค่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ หนาสวยมากเลยค่ะทุกคน ได้ทั้งสีสดใส แล้วก็ผมมีวอลลุ่มหนาๆเลยนะคะ สวยดีงามที่สุดเลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่เกิน 2 ชั่วโมง สวยแบบนี้เลยจ้า สาวๆที่สนใจนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะ สีสดใสสวยๆแบบนี้ พี่ก้อยพร้อมบริการจ้า ขอบคุณค่ะ